ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติม งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติมงวดนี้ วิ่งรูด เจ็ด เจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด และ เจ็ดเก้า ตัวระวัง แปดแปด ชุดสามตัว แปด เจ็ด เก้า แปด แปด เจ็ด และ เก้า แปด แปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ